แท้ ยังแม่จะมาเอาเฮานั่งซุยบอยแม่ฟังสะก่อน ขอบคุณครับ โอ้ยบ่แม่นผู้บ่าวก่อนอื่นก่อนไก่ มือสิบนิ้วกราบน้อมนมัสการพระคุณท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องวัดบึงสะพานดำพี่น้องชาวสกลนครค่ะวันนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านค่ะขอบคุณทางด้านคุณพ่อนายห้างทวีชัยจริยะยมุดมขอบคุณบอสเกียงไกลอีสานศิลป์ค่ะบอสตำขอบคุณ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มาเปิดการเปิดงานเป็นเกียรติแก่ทีมงานแพรวพราวแสงทองในวันนี้ค่ะ รอ โอ้โห ละน้อ พระคุณ เอ้ยมันเดือดแล้ว มีแต่ผู้สาวสน่อยมีแต่ผู้หีเขี้ยวๆนะฮะก็ได้ แล้วเป็นมา นอนนี่เป็นมา นอนได้ย่อมือนอกพนองคุณบุญทรงย่อมือนอกพนองคุณบุญทรงองค์ผู้เป็นน้อยแก้ว
เพคะ
อะไรนะ
อันนี้รถไถนาเอง เอาไปไถที่ไหนเหรอเพคะ
หยุดอย่างนี้เลย
อะไร
เจ้าอย่างนั้นก็บอกคุกเข่าเอากับพระโอรสของเรา
คุกเข่า
ถูก
โอ้ยไม่กล้า
อะไร
อยากจะโอโคยเพลิน
เอ๊ะ
อะไร เข้ามามองกลางหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ
ดีใจที่ได้เจอพวกท่าน ท่านเป็นใครกันเนี่ย
อันนี้จะแนะนำให้รู้จัก
แนะนำให้รู้จัก
อันนี้คือ
ตะตะเตร ตะตะเตรเสียงรถมันจะเคลื่อน สั่นสะเทือนหัวใจให้หม่นหมองบอกปอสอยืนเศร้าน้ำตาหนองโทรบอกน้องให้มารอน้องก็มา ตะตะเตร ตะตะเตรเบ
ไปนาไปนาน้องแน่ ขอบคุณครับไปนาไปนาน้องแน่ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณ พูดอะไร
นี่กับผู้หญิง ที่สาดแรงช้ำกับใจ เดียว ของนาย เพียงแต่ ห่วงใย ให้กับหญิงตัวคนเดียวที่เคยโดดเดี่ยวบนเส้นทาง
ไอ้เป็นทางชาวนาที่น้องลาเป็นทางชาวนา ที่หาเจ้าจนว่าเพพัง จนใจทางแยกทางต่อ จนชั่วนิรันดร์ หัวใจไอ้พร้อมยืนยัน เจ้าคือความฝัน ของใจที่รอ
ด้วยความเป็น ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
ขอเสียงคนมีผัว มา หัดร้องมันยากนะเอ้ยหัดรักแล้วมันยากกว่า หัดรำมันยากนะเอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา อยากรู้ภาษา ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว่าเว ถ้าเธอโอเคมาก เรียมเล่เลไร ชะด้านหลังยังไงจ๊ะ ด้านนี้ ใส่ยีนแล้วก็ดูเขาทีขาสั้นก็ดีเข้าตาไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทยเธอทำให้ฉันเห็นสวรรค์นั้นอยู่ไม่ไกล ก็มีนางฟ้าอยู่ไกล จะมองมุมไหนสวยไม่ลดลง มา รูปร่างหน้าตาดูงามสง่านางราวกับหงส์มาแล้วโทษท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนขึ้นฮอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้แต่ต้นกระโดดสัญญา อยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปสายนั่นวน้องลาเจ้าบอกมา สัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสามข้า
มาแบ่งปันให้ทุกคน กลั้นใจก้าวเดินเหนื่อยเหลือเกินชีวิตเราแค่ปีกตัวไปแอบเหงาก็ได้ยินเสียงเขาบ่น เหมือนชีวิตแพ้ไม่เป็นฝืนกฎเกณฑ์โชคชะตามีค่าเหมือนหุ่นยนต์ ทำเพื่อทุกคน ทั้งที่ตนก็เจียนตาย กำลังเธอ
งให้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พาน้องยาง
เมื่อส่งเจ้าได้ แค่ครึ่งทางโชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแรงเชียร์แรงใจกับแพรวพราวแสงทองในการ
ปลายฟ้า ให้เขาพา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางให้มีความสุขหลายๆ
ใสๆล่องลองเพลงบอกขอสอรอพี่กันนะ
วันทู
แต่แต่แต่ แต่แต่แต่เสียงรถมันจะเคลื่อนสั่นสะเทือนหัวใจให้หม่นหมองบอกขอตาเต้าน้ำกันหนอง
เท่านั้นน่ะที่ว่าคันที่หนึ่งคันที่สองอะไรร้องหน่อยสิ
อ๋อ รถเล่นเข้าบขสคันที่หนึ่ง
คันที่หนึ่ง
ใจคะหนึ่งคิดถึงบ่ห่างหายคันที่สองมองแล้วบ่เห็นชายคันที่สามแล่นกายน้องไปเลย
เลิศชอบชอบชอบปัง
เลิศ
ขอให้ล้านวิวนะคะขอให้ล้านวิวล้านวิว
สาธุสาธุสาธุ
ดังสุดๆดังพี่สาวสุดๆค่ะดังพี่สาว
แน่นอนเล ย
รักนะคะสาวสกลสาวสกลโอเคค่ะเจอกันขอบคุณที่ไปให้กำลังใจจนวินาทีสุดท้ายค่ะจนเขา
เลิศ
แอน
เมียง มั่งห่านแล้วยังจะสิไปเก็บห่านซอยเขา
ไม่มีมาสกุลอีกไหม
มาค่ะท่านี้ผู้จาง
พระธาตุเชิงชุมพระธาตุเชิงชุมมึงรอเลยโอเล่พระ
เอ้า เออ
พระธาตุเชิงชุม
ธาตุเชิงชุม
เจอเลยงานทาส
เจอกัน
งานพระธาตุเชิงชุมค่ะ
เจอกันเจอกัน
เจอเลย
หน้าแก่ไก่บอก
นาเกียไม่ไกลไม่ไกล
นาแกไม่ไกลนาแก40โล
วันไหนไปค่ะ
เออมีข่าวว่าหน้าแก่นี่แหละเดี๋ยวเรา
ไม่ไกล
ไป
ติดตาม
เออเจอเลย
ไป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 
โอเค